งั้นเรามารู้จักกับอลิสกันเลยดีกว่าทุกคน นี่อีวานนายอยากไปปาร์ตี้กับฉันไหมอะฉันว่าอย่าเลยดีกว่า เออ นี่นายพูดเรื่องอะไรของนายฮะ รีบคิดใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ คิดให้ดีๆเลยล่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย สรุปว่านายจะไปปาร์ตี้กับฉันไหมล่ะ ยังไงฉันก็ไม่ไปอยู่แล้วล่ะ นี่เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย นายพูดเรื่องอะไรของนายฮะ นี่เป็นแค่สิวเม็ดเดียวเอง ฉันว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง จริงด้วยอ่ะ มันน่าขยะแขยงมาก ทำไมเขาต้องมาว่าฉันด้วยนะ แบบนี้เขาต้องไม่รักฉันแน่เลยอ่ะ นี่เธอเป็นอะไรเหรอจ๊ะเพื่อนรัก คนที่ฉันชอบเขาไม่ชอบฉันเลยอ่ะ อ๋อไม่ต้องร้องไห้แล้วนะจ๊ะ ทำตัวตามสบายเลยนะ งั้นขั้นแรกเราต้องมาจัดการกับหน้าเธอกันก่อนดีกว่า ฉันจัดการเรื่องนี้ให้เอง ฉันว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะ อีกนิดเดียวก็แล้วกัน อุ๊บซี่ อุ้ยตายแล้ว ฉันเจอแล้วล่ะ ว้าว เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย อลิสวิลเลียม เธอเลิกบีบสิวได้แล้วนะ ลองใช้นี่ดูดีกว่าจ้า แบบนี้ไงล่ะ ดูสิ ว้าว ฉันว่ามันต้องช่วยกำจัดสิวได้แน่นอน เธอเก่งมากเลยอะจู แล้วสิวเสี้ยนพวกนี้อะ ฉันก็มีวิธีดีๆเหมือนกันนะ มาร์กหน้าแบบนี้ไงแล้ว1 2เรียบร้อย ดูเหมือนว่ามันจะ work ด้วยอะงั้นตอนนี้เรามาล้างมันออกกันดีกว่านะ โอ้โอ้เดี๋ยวเราต้องใช้ที่เช็ดแบบนี้ด้วย นี่มันง่ายแถมยังมีประโยชน์นะ ทำไมมันเปิดไม่ได้อีกแล้วอะ ส่งมานี่เร็ว ฮะ นี่มันง่ายจะตาย ขอบคุณนะจ๊ะ อิ้วมันเหม็นมากเลย นี่แต่ก่อนสิจ๊ะอย่าเพิ่งเป็นลมสิ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ เธอเป็นลมเพราะลมหายใจของฉันน่ะ นี่มันน่าขยะแขยงมากเลย รู้อะไรไหมจ๊ะเพื่อนรัก ท่าทางฉันจะไม่มีทางเลือกนะ เธอจะทำอะไรอะมาเริ่มทำความสะอาดฟันของเธอกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลย ว้าวแบบนี้แหละเยี่ยมไปเลยเด็กดี แค่นิดเดียวนะ สู้ๆนะอลิส ใกล้เสร็จแล้วล่ะ วุบซี่โทษทีนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะนี่แหละขั้นตอนที่2ฟันของเธอไง ช่วยด้วย ตอนนี้เราต้องมาใช้ที่ดับกลิ่นปากกันหน่อยแล้ว โอ้ฉันเกือบลืมเลยเพียงแค่ฉีดไม่กี่ทีแค่นี้ก็สดชื่นแล้วล่ะ เป็นอะไรที่ง่ายจังเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้พวกเราต้องมาดูแลคิ้วกันหน่อยแล้วล่ะ ขั้นแรกเราต้องมาดูแลรูปทรงของมันกันก่อน จากนั้นก็ต้องปัดมันด้วย แล้วเราก็ต้องจัดการกับส่วนที่พวกเราไม่ต้องการ ฉันว่านี่ต้องช่วยพวกเราได้แน่นอน นี่เป็นเรื่องที่ง่ายมาก จากนั้นเราก็ต้องใช้เจลแบบนี้ด้วย โอ้ นี่มาร์ตินนี่นา สวัสดีจ้า ฉันมีความสุขมากเลยนะ ว้าว ท่าทางนี่จะเป็นสาเหตุนะใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องใช้แว็กแบบนี้ด้วย งั้นเรามาละลายมันกันเลยดีกว่านะ มันต้องช่วยกำจัดขนพวกนั้นได้แน่นอน อดทนหน่อยนะจ๊ะ ต้องรอให้แว็กมันเซ็ตตัวก่อนนะ เฮ้ย นี่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่ามันน่าจะติดแล้วอ่ะ โอ้โอ้แหม นี่แหละอลิสตัวจริงเลย มันก็อาจจะเจ็บนิดหน่อยนะ อ้า ว้าวทำไมมันยาวแบบนี้เนี่ย ขอบคุณมากเลยนะฉันไม่ได้ตัดมันมาหลายปีแล้วอะ นี่เรามาเซลฟี่กันหน่อยดีไหมไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยเพื่อนรัก อย่าลืมพูดว่าชีสด้วยนะ ชีส ตอนนี้เรามาเลือกรูปกันดีกว่านะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าวะขนจักรแล้เหรอ อลิสฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะเอ้ย มีอะไรเหรอเพื่อนรัก เธอนี่มันเอาจริงๆเลยนะ ใครจะไปสนใจเรื่องแบบนี้กันเล่า โชคดีนะเนี่ยที่ฉันเตรียมตัวมา เธอเคยได้ยินเรื่องน้ำตาลพวกนี้ไหมจ๊ะ เออไม่เคยอ่ะแหมงั้นเธอต้องชอบมันแน่นอนเลยอ่ะงั้นพวกเรามาแปะมันลงไปนะอ้าว1 2 3โอ้อลิสนี่มันน่าขยะแขยงมากเลย เธอทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพื่อนรักใจเย็นๆก่อนนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยโอ้มักกะโรนีอ๋อนี่เรื่องอะไรกันเนี่ย พอได้แล้วจูมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายของฉันใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะเพื่อนรัก ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ฉันบอกเธอหรือยังเนี่ยอ้าวนี่มันกิ๊บติดผมของฉันนี่นาอลิสฉันหมดคำจะพูดอ่ะเธอปล่อยตัวเองเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโชคดีนะเนี่ยที่พวกเราเตรียมอุปกรณ์แบบนี้มาด้วยอ่ะนี่ต้องช่วยดูแลขาเธอได้แน่นอนเลยนะ ไม่มีทางมีสิจ้านี่ไงไหนเล่าให้จังฟังหน่อยสิจ้าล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 า ว้าวนี่มันก็จักรจี้อยู่นะ มาหาผมดีกว่านะครับที่รักมาจูบกันหน่อยดีกว่านะอีวานสวัสดีจ้าอลิสได้ยินไหมจ้าเธอทำลายความฝันของฉันหมดเลยอ่ะดูสิจ้าว่าขาของเธอเป็นไงบ้าง ว้าวเยี่ยมไปเลยตอนนี้ขาของฉันมันดูเรียบเนียนมากอะ ว่าไงจ้ายังไม่รู้น้ำแข็งอ้าวนี่มันสวยมากเลยว้าวเจ๋งไปเลย เดี๋ยวก่อนนะหิมะพวกนี้มันมาจากไหนอะอลิส เอ้ยฉันคันหัวมากเลยอะอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันจัดการเรื่องนี้ให้เองเรามาทำผมให้เธอกันเลยดีกว่าหวีแบบนี้ต้องช่วยจัดการกับรังแคของเธอได้แน่นอน ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพื่อนรักฉันเก่งเรื่องนี้มากแล้วเราก็ต้องใช้โฟมแบบนี้กับการสระผมด้วย ดูสิว่าผมของเธอสวยแค่ไหน นี่จริงด้วยอ่ะ งั้นเรามาใช้เคล็ดลับกันหน่อยดีกว่าจากนั้นพวกเราก็ต้องทำแบบนี้กับผมด้วยนะ ว้าวเธอทำแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ยโอ้นี่มันง่ายมากเลยเห็นไหมล่ะ เยี่ยมเลยแต่เรายังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะเลยนะนี่มันทำลายลุคของเธอมากอะโอ้เดี๋ยวเราจะใช้กากเพชรพวกนี้สักหน่อยแล้วล่ะ จากนั้นพวกเราก็ใส่มันลงไปได้เลย ตอนนี้ฉันรอดูไม่ไหวแล้วล่ะโอ้ว้าวเยี่ยมไปเลยอะ ฝากไว้ก่อนเถอะอีวานโรเจอร์นายต้องชอบฉันแน่นอนเลยล่ะ นายอยากไปปาร์ตี้กับฉันหน่อยไหมจ๊ะเร็วเข้านายมัวแต่คิดอะไรอยู่เล่ารีบตอบฉันมาเลยนะนี่มันเสียงอะไรกันเนี่ยอลิสทุกอย่างโอเคหรือเปล่าจ๊ะโอเคจ้ะฉันกำลังฝึกจีบเขาอยู่นะ โอ้เธอนี่มันจริงๆเลยแบบนี้เขาต้องกลัวแน่เลยอะ โอ้มากับฉันดีกว่าจ้ะเพื่อนรัก เชื่อฉันสิตอนนี้ใจเย็นๆก่อนนะเราต้องไปจัดการกับถุงใต้ตาของเธอซะก่อนนะเฮ้ยฉันได้มันมาตอนที่ฉันแย่งแซนด์วิชกับเพื่อนน่ะ ว้าวเธอเห็นนั่นไหมย่ะ ว้าวนี่มันเหมือนกับเวทมนต์เลยอะ ถึงเวลาที่ต้องสอนให้เธอแต่งหน้าหน่อยแล้วล่ะ โอ้จริงด้วยงั้นเราต้องมาเริ่มกันเลยดีกว่าเราต้องใช้ฟองน้ำจากนั้นก็ทำให้มันเปียกนิดหน่อยแล้วเราก็ใช้งานมันได้เลย แบบนี้หน้าของเธอก็ไม่ลอยแล้วล่ะ เยี่ยมตอนนี้เรามาปัดขนตาดีกว่านะแล้วเราก็ต้องใช้แม่เหล็กแบบนี้ด้วย นี่มันดูดีมากเลยอะโอ้เดี๋ยวฉันมานะจ๊ะดูเหมือนว่าเธออยากจะลองแต่งหน้าเองมากเลยอะเนี่ยอลิสเธอทำอะไรของเธออะแบบนี้ไม่ได้เลยนะ โอ้ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ โอเคดูแล้วเรียนรู้ไว้นะแค่เธอใช้ไหมขัดฟันกับลิปสติกปากของเธอก็จะต้องออกมาดูดีแล้วล่ะ แค่นี้ปากของเธอก็สวยแล้วนะ นี่ดูนี่สิจ๊ะ นี่มันที่มาร์กหน้านี่นาเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะฮะใช่แล้วล่ะจ้างั้นตอนนี้เรามาปะแป้งกันหน่อยดีกว่านะ เธอดูดีมากเลยอะ อ้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย เล็บงั้นเหรอมันมาจากไหนกันนะ ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะเธอใช้ชีวิตแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยอลิสเลิกกัดเล็บได้แล้วนะเธอรู้ไหมว่าเล็บของเธอมันสกปรกมากแค่ไหนอะ ไม่รู้อะฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเราก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้เรามาทาเล็บกันหน่อยดีกว่านะ เราจำเป็นจริงเหรอจ๊ะจู ก็ใช่นะสิอดทนหน่อยนะอลิส เดี๋ยวเธอต้องชอบเล็บของเธอแน่ ว้าวขอบคุณมากเลยนะจูเลีย เราจะเสียเวลาอีกไม่ได้แล้วงั้นพวกเรามาดูเสื้อผ้าของเธอกันหน่อยดีกว่าอ้าวฉันชอบการช้อปปิ้งมากเลยไหนมาดูหน่อยสิโอ้ตัวนี้น่าจะใส่ได้นะเฮ้ยนี่มันชุดของผู้ชายหรือเปล่าอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยฉันว่ามันไม่ได้นะโถเอ้ยงั้นเหรอขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เองเธอต้องชอบมันมากแน่นอน ดูสิว่าฉันไปเจออะไรมา โอ้ เออจริงด้วยเดี๋ยวเราต้องไปเดินแฟชั่นโชว์ด้วย ฉันชอบชุดนี้มากเลยเธอคิดว่าไงล่ะจ๊ะ ไม่เอาดีกว่านะฉันว่าเธอต้องรีบไปเปลี่ยนเลยอะเธอไม่มีรสนิยมเอาซะเลยอะ ดูชุดนี้สิจ๊ะฉันเหมือนกับหมีกริซลี่เลยอะไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้บลาบลาบลายังไงฉันก็ชอบชุดนี้อยู่แล้วอะฉันหมดคำจะพูดแล้วนะแล้วแบบนี้ล่ะจ๊ะ อุ๊ยตายแล้วอลิสเธอดูเหมือนกับนางแบบเลยอะ ฉันดูดีแล้วจริงๆเหรอ เธอโชคดีมากเลยที่มีเพื่อนอย่างฉันนะ วอร่าเธอชอบเคล็ดลับนี้ไหมจ๊ะเยี่ยมไปเลยอีกหน่อยได้ไหมจ๊ะตอนนี้ตาเธอแล้วล่ะ งั้นได้เลยโฮบาบังก้า อ้าวโถเอ้ยใจเย็นก่อนนะอีกรอบก็แล้วกันเราทำได้เยี่ยมเลยถึงเวลาต้องไปกันแล้วนะอ๋อเราช่วยด้วยสิจ๊ะจูแล้วมาใหม่นะคะคุณผู้หญิงโอ้ระวังหน่อยนะคะฉันว่าคุณลองใส่รองเท้าคู่นี้ดีกว่านะคะฉันชอบแบบนี้มากเลยล่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะไว้เจอกันนะคะ ดูเหมือนว่าลุคใหม่ของอลิสจะถูกใจเพื่อนๆมากเลยนะ
Wow.
ขนาดอีวานยังชอบเธอเลยอะ คุณอยากจะไปปาร์ตี้กับผมไหมครับ โอ้อี วานฉันไม่อยากไปกับนายแล้วล่ะ นี่เลยฉันมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อยอะคุณอลิสครับ มีอะไรเหรอครับ อยากไปปาร์ตี้กับฉันไหมอะไปสิครับ สุดท้ายอลิสเธอก็ได้พบกับรักแท้ของเธอสักทีนะ อ้าว ฉันมีความสุขกับพวกเขาจังเลยอะ
เรามาทำเตียงของเรากันให้เหมือนกับรีสอร์ทเลย ว่าแต่เราจะเริ่มตรงไหนดีล่ะเอาใช่แล้วบังกะโลสไตล์ tropical ไง ติดมันเข้าไปเลย
Uh-huh.
เยี่ยม กำแพงชิ้นที่หนึ่งกำแพงชิ้นที่สองไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับไม้แบบเนี้ย เยี่ยมเลย
Oh, wow.
เอ้ากำแพงสำหรับด้านนี้เหรอ ไอเดียเจ๋งจัง โอ๊ยหนักจัง งั้นอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ นี่แหละกำแพงของเรา อีกนิดเดียว เยี่ยมเลย เราต้องยึดมันเอาไว้ จากนั้นกำแพงของเราก็เสร็จแล้ว ถึงเวลาเราต้องมาประกอบแล้วล่ะ เรียบร้อย โอ้ว่าแต่เราทำอะไรต่อดีนะ เราต้องลอง ที่นี่มันเขียวชอุ่มไปเลย ฉันชอบมาก เดี๋ยวเราต้องแปะพรมสีเขียวเข้าไปที่กำแพง นี่แหละบ้านสไตล์ป่าใหญ่ของฉัน เราต้องเอามันมาตกแต่งที่กำแพงด้วย อย่าลืมทาหน้าต่างสีเขียวด้วยนะ โอ้ นี่แหละเข้าทางพวกเรา ป่าเวทมนต์ ว้าว จูเลีย เธอทำอะไรของเธอเนี่ยหวัดดีจ้ะ นี่ผ้าฉันเองอะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปติดไว้กับกำแพงด้วยนะ
Uh-huh.
จากนั้นก็เพิ่มสีสันหน่อย ใช่แล้วสีฟ้า ว้าว เยี่ยมเลยอะฉันว่าทะเลของเราต้องมีคลื่นด้วยนะ เราต้องระวังหน่อย นี่มันสึนามิ เจ๋งมาก เดี๋ยวนะ ทำไมถึงรกแบบเนี้ย นี่แหละท้องทะเลของเรา เดี๋ยวเราต้องมาตกแต่งกันหน่อยนะ ติดเข้าไปแบบนี้ อย่าลืมเพิ่มสาหร่ายด้วย นี่แหละปลาดาวของเรา สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลของฉัน ฉันว่าเขาต้องเหงาแน่ ใช่แล้ว นายไม่ต้องทนเหงาแล้วนะ นี่แหละอาณาจักรใต้ท้องทะเล มันสวยมาก ฉันว่าเอาดอกกุหลาบพวกนี้ไปตกแต่งหน้าต่างหน่อย ว้าว ฉันชอบดอกไม้มากมาก มาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เป็นสีเขียวหน่อย มันต้องอบอุ่นมากแน่ เยี่ยมเลย เอาไงต่อนะ กระดาษยับยับเหรอ เรื่องนี้ง่ายมาก เดี๋ยวพวกเราต้องมาตกแต่งเพิ่มอีกหน่อย
Wow.
อย่าลืมทำโคมไฟกระดาษด้วย แหม ดูดีขึ้นเยอะเลย นี่มันสนุกดีนะ แต่ยังไม่หมดหรอก
Uh-huh.
เดี๋ยวเราต้องมาเพิ่มความวิบวับให้มันหน่อย แหมฉันต้องไปพักก่อนแล้ว
What?
โอ้นี่ไม่เห็น work เลยอ่ะฉันลืมเรื่องเพดานไปได้ยังไงกัน โอ้นี่มันอะไรอ่ะ ฉันว่าต้องใช้ได้แน่ เจ๋งมาก โอ้อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะนั่นมันของฉันน่ะอุ๊ยขอโทษนะพอลลี่แต่ฉันต้องการมันมากมากสงสัยต้องเอาผ้าแบบนี้ไปเป็นท้องฟ้าหน่อยแล้วล่ะ นี่แหละดาวดวงน้อยของฉันต้องสดใสมากแน่แล้วก็ติดหินพวกนี้เอาไว้ที่ผ้าของเราได้เลย
Uh-huh.
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย แบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
Uh-huh.
ทำไมเขียวแบบนี้เนี่ย เยี่ยมไปเลย แล้วโคมไฟฉันอยู่ไหนนะใช่แล้วแบบนี้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยอ่ะ เยี่ยมนี่แหละเรียกว่าป่า100 เอเคอร์แหม แน่จริงก็มาสู้กับฉันสิ เยี่ยมเลยเดี๋ยวเราต้องมาเพิ่มไฟให้มันหน่อย ตอนนี้เราก็ใส่หลอดไฟเข้าไปได้เลย โอ้นี่มันก็สดใสเหมือนกันนะนี่มัน fairy tale เหรอฉันเกือบลืมเลยแฮะ
Mm.
ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับไฟแบบนี้หรอก นี่มันเป็นอะไรที่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลมากเดี๋ยวฉันต้องทำแมงกะพรุนหน่อยแล้ว เราต้องเอามาทำเป็นวงกลมแบบนี้จากนั้นก็ติดมันเข้าไปอย่าลืมทำหางให้ด้วยนะนี่มันสวยเหมือนกันนะ นี่แหละเพื่อนรักฉัน แมงกะพรุนไฟเหรอโอ้เยี่ยมเลยเราต้องมาเพิ่มไฟให้มันหน่อยแล้ว งั้นเราปล่อยแมงกะพรุนกันเลย โอ้ย ตอนนี้มันสวยขึ้นเยอะเลยล่ะ โอ้นี่แหละที่ฉันต้องการ
Uh-huh.
งั้นเรามาทำหลังคากันดีกว่า มันก็ดูดีอยู่นะแต่มันมืดจังเลยอ่ะ
Yes.
งั้นเดี๋ยวเรามาทำโคมไฟกันหน่อยด้วยกระป๋องแบบนี้ไงเราต้องมาจัดการกับสิ่งไม่จำเป็นก่อน จากนั้นก็พันเชือกเอาไว้ได้เลย ดูเหมือนข้างในจะต้องมีแบตเตอรี่ด้วยนะแล้วก็เอาหิ่งห้อยของเราไปแขวนเลย กรงอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเราต้องลองหน่อยแล้วอย่าลืมเพิ่มไฟให้มันด้วยนี่แหละสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ของเราเราต้องหาที่ให้เขาหน่อย
Uh-huh.
นี่มันดูมีเอกลักษณ์มากแถมยังสวยมากด้วย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันขยะพวกนี้มาจากไหนอะ
What?
แหมถ้าทางเราต้องใช้ถุงเท้าหน่อยแล้วล่ะจากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยอย่าลืมมัดให้แน่นๆด้วยนะจากนั้นก็ตัดส่วนเกินออกไป นี่เป็นลูกบอลที่เจ๋งมากเลยอะอุ๊ปส์ฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องเนี้ย เดี๋ยวเรามาทำปลาวาฬกันหน่อยสวัสดีเจ้าปลาน้อยงั้นเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าขอโทษนะเดี๋ยวฉันต้องตกแต่งนายหน่อยแล้วล่ะมันน่ารักมากงั้นนายก็อยู่นี่แล้วกันนะ ถึงเวลาลูกบอลของเราแล้ว ก็ดูดีเหมือนกันนะ น่ารักจังมหัศจรรย์สุดยอด ทำไมกระจกน่าเบื่อแบบเนี้ยจริงด้วยใบไม้เราไง เดี๋ยวเราต้องเอามันไปติดเข้าไปหน่อยแล้วล่ะนะ ติดมันเข้าไปเยอะๆเลยฉันชอบมันมากๆแค่นี้กรอบรูปของเราก็พร้อมแล้วโอ้ดูเหมือนเราจะมีแขกนะ เจ๋งมากนี่แหละที่เรียกว่าการออกแบบ แต่มันไม่ค่อยสะดวกเลยอะจริงด้วยสิเดี๋ยวฉันต้องจัดการกับเรื่องนี้หน่อยแล้ว
Hmm.
พวกเราต้องใช้ของพวกนี้ด้วย จากนั้นพวกเราต้องติดเข้าไปกับกรอบของเราได้เลย มันจะต้องดูดีมากแน่นอนดูดีจังนี่แหละกระจกของเราเอามันไว้ตรงนั้นก่อนแล้วกันแต่ฉันว่ายังขาดอะไรไปอย่างนะว้าว
Wow.
นี่ใครกันน่ะ
Oh, wow.
งั้นนายมาอยู่นี่แล้วกัน เยี่ยมไปเลยมันเหมาะกับที่นี่มากนี่แหละที่วางอุปกรณ์ของเรามันดูสะดวกสบายมากเลยอะทำให้ฉันพูดไม่ออกเลย ไม่นะไม่เห็นจะสบายเลยอะ โอ๊ยฉันต้องพักผ่อนหน่อยอะ เอาจริงด้วยเดี๋ยวเราต้องมาทำหมอนกัน เราต้องใช้กระดาษแบบนี้ด้วยนะ
Yes!
แล้วพวกเราต้องใช้ผ้าแบบนี้มันนุ่มมาก แหมงั้นเรามาเริ่มดีกว่าระวังกรรไกรหน่อยตอนนี้เราต้องมาเย็บมันหน่อยแล้ว จากนั้นก็ใส่เข้าไปได้เลย อีกหน่อยแล้วกันหมอนเราจะได้นุ่มๆไงโอ้เจ๋งมากดูมีสไตล์สุดๆเลยอ่ะ
Oh, wow.
แหมถึงเวลาพักผ่อนหน่อยแล้ว เยี่ยมไปเลย แบบนี้ฉันต้องฝันดีแน่นอนอ่ะ นี่มันอะไรอ่ะนี่มันฝนตกงั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นกันนะ
What?
แหมสงสัยฉันต้องใช้ประโยชน์เรื่องนี้หน่อยแล้วฉันว่ามันต้องเหมาะกับที่นี่มากแน่ถึงเวลามาเริ่มงานกัน เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าฉันต้องใช้อย่างอื่นด้วยเราเอาพวกหนวดของแมงกระพรุนพวกนี้มาใช้หน่อย นี่แหละคือช่วงเวลาที่สนุกที่สุด
Uh-huh.
มาใส่เข้าไปในหมอนของเรากัน
Yeah.
เรียบร้อยนี่มันเปลือกหอยที่น่ารักมากแถมยังนุ่มด้วยพวกเรามาทำมันเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ
Yes.
ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว เยี่ยมเลย ว้าว ทำไมมีเปลือกหอยอยู่กลางป่าด้วยล่ะ
What?
เยี่ยมไปเลยฉันกำลังตามหามันน่ะ ไม่ต้องอายนะเข้ามาได้เลยฉันทำมันหายได้ยังไงกันน่ะแป๊บหนึ่งนะฉันเจอข้างบนน่ะ เดี๋ยวก่อนนะฉันเองก็มีของให้เธอจ้ะนี่ไงเขาเรียกว่าฮาวาย ว้าวเธอได้ยินนั่นไหมอ่ะ เอ้าเดี๋ยวพวกเราต้องไปซ่อนก่อนแล้วเร็วเข้าเร็ว เร็วสิเราเหลือเวลาไม่มากแล้วใช่แล้วบ้านของพวกเราต้องเก็บเอาไว้เป็นความลับ ไงพอลลี่ ทำอะไรอยู่เหรอ เยี่ยมไปเลยเหมือนกับป่า100 เอเคอร์มาก ว้าวนี่แหละท้องทะเลยามค่ำคืนฝันของฉันเป็นจริงแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะอลิส ที่นี่มีปาร์ตี้ด้วยเหรอ พวกเราไปดูกันดีกว่าแล้วจ้าเพื่อนรัก โทษทีแต่มนุษย์เข้ามาในนี้ไม่ได้ดอกนะ นี่มันคือที่สำหรับสัตว์เลี้ยงอย่างพวกเราเท่านั้น มาดูนี่สิจูเลีย ไม่จริงอะ พวกเขาทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ถ้าทางเจ้าตัวน้อยพวกนี้จะแกล้งพวกเราแล้วล่ะ แจ็คกี้ พวกเรากลับมาถึงบ้านกันแล้วล่ะ นายสนุกไหมจ๊ะ แบบนี้ไม่ได้เลยนะ เท้าของนายต้องทำให้บ้านนี้เปื้อนไปหมดแน่เลย พวกเราต้องจัดการหน่อยแล้วล่ะ อลิสเธอมีไอเดียดีๆแล้ว มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าตัวน้อย เดี๋ยวพวกเราต้องทำความสะอาดขาของนายกันหน่อยแล้วล่ะ นี่แหละที่เขาเรียกอุปกรณ์ทำความสะอาด พวกเราต้องเทสบู่ลงไปด้วย นี่แหละช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดห้ามให้พวกเขาเครียดเลยนะ ตอนนี้ขาของนายก็สะอาดแล้วล่ะ แต่วุ๊บ ดูเหมือนว่าอลิสเธอจะลืมถอดรองเท้านะ สงสัยฉันจะต้องถูพื้นหน่อยแล้วล่ะ สัตว์เลี้ยงของจูเลียกำลังเตรียมตัวที่จะอาบน้ำเหมือนกันนะนะ ออสตินถึงเวลาไปอาบน้ำแล้วล่ะ นี่อย่าสาดน้ำแบบนั้นสิ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันต้องจัดการเขาหน่อยแล้วล่ะ นี่แหละของโปรดของเขาเขาต้องชอบมันมากแน่ มันหอมมาก กระดูกแบบนี้ต้องช่วยได้แน่เลย เดี๋ยวเราต้องทาอาหารแบบนี้ลงไปบนกระดูกด้วยนะ เรียบร้อยเต็มที่ไปเลย พวกเราไปกินกันในอาบน้ำดีกว่านะ ตอนนี้จูเลียเธอก็มีเวลาอาบน้ำให้กับสัตว์เลี้ยงของเธออีกนานเลย แปรงซิลิโคนแบบนี้ช่วยพวกเราได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวเราต้องมาใส่แชมพูลงไปหน่อยแล้วขนของนายจะต้องนุ่มมากแน่นอน นี่แหละเวลาแห่งการพักผ่อน พวกเราใกล้เสร็จแล้วล่ะพวก เยี่ยมไปเลย พวกเราต้องมาเช็ดตัวกันหน่อย ขนพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่นะ จูเลียเธอรู้แล้วล่ะว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวพวกเราก็ต้องมาจัดการเขาหน่อยแล้ว ตอนนี้เราก็สามารถกำจัดขนพวกนี้ได้แล้วล่ะ ว้าว นี่มันฤดูผลัดขนแล้วเนี่ย ตอนนี้นายคงจะดูดีมากเลยล่ะออสติน ถึงเวลาที่พวกเราต้องมาทำเล็บกันหน่อยแล้วโอ้ไม่นะ ไม่เอาเล็บแบบนี้นะ พวกเราต้องมาจัดการกันหน่อยแล้วล่ะ ใส่มือของนายลงไปในรูนี้ได้เลยนะ ตอนนี้นายขึ้นไปอยู่บนฟ้าก่อนก็แล้วกัน แบบนี้การตัดเล็บมันคงจะง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะ พวกเราทำกันเสร็จแล้วนะ มันเป็นการตัดเล็บที่เจ๋งมากเลย นี่แหละรางวัลของนาย แต่พวกเรายังทำสปากันไม่เสร็จหรอกนะ เพื่อเท้านุ่มๆของนาย พวกเราต้องหาทาครีมลงไปด้วย และพวกเราก็ต้องตกแต่งมันด้วยนะ ตอนนี้เรามาเซลฟี่กันหน่อยดีไหมแจ็คกี้ อย่าลืมพูดว่าเหมียวด้วยนะ นี่มันสปาน้องหมางั้นเหรอ ฉันไปด้วยสิ ดูเหมือนว่าเจ้าของก็อยากจะดูแลตัวเองเหมือนกันนะ พวกเรามาหน้ากันเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้พวกเราต้องมานวดกันหน่อยแล้วล่ะ เต็มที่ไปเลยนะ นายก็อยากมานวดเหมือนกันเหรอออสติน ได้สิจ้าพ่อหนุ่ม นายชอบไหมล่ะจ๊ะ แต่ตอนนี้นายปากเหม็นมากเลย เดี๋ยวเราต้องมาจัดการแปรงฟันนายหน่อยแล้ว แบบนี้มันไม่ได้เลยนะ นี่แหละแปรงสีฟันสุดพิเศษของพวกเรา พวกเราต้องใช้ยาสีฟันสำหรับน้องหมาด้วยนะ แบบนี้ฟันของนายต้องสวยมากแน่นอน แปรงให้ทั่วเลยนะ เยี่ยมไปเลยออสติน นายต้องฟันสวยมากแน่งั้นพวกเรามาจูบกันหน่อยดีไหม ฮะ พวกเขาให้อาหารกันที่ไหนนะ อลิส ฉันหิวมากเลยอะ แจ็คกี้ ฉันบอกนายอีกกี่ครั้งกันเนี่ย ฉันแค่ไปเล่นในอ่างอาบน้ำมาเองนะ ใช่แล้ว ฉันว่านายต้องมีน้ำพุส่วนตัวสักหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้มันดีขึ้นเยอะเลย ท่าทางน้ำจะไม่หกแล้วล่ะนะ ดูเหมือนว่าแจ็คกี้เขาจะชอบมากเลย มาแปะมือกันหน่อยดีกว่านะพวก ตามฉันมาเร็วออสติน เยี่ยมไปเลยล่ะ วันนี้อากาศก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่บางครั้งการออกมาเดินข้างนอกมันก็มีข้อเสียนิดหน่อยอะนะโชคดีนะเนี่ยที่ออสตินเขาเอาถุงแบบนี้มาด้วย นี่มันน่าขยะแขยงมากอะ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้หรอก ไม่ต้องมาบ่นเลยนะ แล้วเธอจะไปไหนอะจูเลีย เธอลองใช้นี่ดูสิ นี่มันยาวมากเลย 1 2 จากนั้นก็ใส่มันลงไปในถุง ตอนนี้เราก็เอามันไปทิ้งได้แล้วล่ะนะ ดูเหมือนว่าแจ็คกี้เขาจะเจอของเล่นใหม่อีกแล้วนะ เขาชอบศิลปะมากเลย ดินสอของฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว นี่นายทำอะไรลงไปอะ โอ้ไม่นะรูปของฉัน นี่นายทำอะไรกับรูปของฉันน่ะ นี่มันหายนะชัดๆ ท่าทางตอนนี้เขาต้องการของเล่นใหม่แล้วล่ะ โชคดีนะเนี่ยที่อลิสเธอเอาอุปกรณ์แบบนี้มาด้วยอะยังไงของน้องแมวก็เป็นนักล่าอยู่แล้วล่ะนะ เย้ ดูเหมือนว่ามันจะ work ด้วยนะ เดี๋ยวน้องแมวต้องไปไล่จับพวกมันหน่อยแล้ว ถึงเวลาที่อลิสเธอต้องไปวาดรูปต่อแล้วล่ะท่าทางพวกเขาจะมีความสุขมากเลยนะ จูเลียเธอชอบเล่นกับออสตินมากเลยนะ นายไปเก็บลูกบอลมาให้ได้สิพวก รับให้ดีนะ เยี่ยมไปเลย ส่งมานี่เร็ว เยี่ยมมาก เก่งมาก นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะพวก เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง ไหนมาดูหน่อยซิแบบนี้คงช่วยไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วอาฮะ ฉันเจอแล้ว ออสตินมานั่งนี่ก่อนเร็ว เดี๋ยวฉันช่วยดูแลนายเองนะ นี่เป็นอุปกรณ์ที่เจ๋งมากเลย ตอนนี้มันก็ออกไปหมดแล้ว ฉันว่ามันน่าจะไปหมดแล้วล่ะนะ นายเป็นหมาที่เจ๋งที่สุดเลย มานี่เร็ว เร็วเข้ามาเล่นกันต่อดีกว่านะ ส่งมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะเร็วเข้าใครจะชนะการแข่งครั้งนี้กันนะ ดูเหมือนพวกเขาจะจริงจังกันมากเลยท่าทางน้องหมาจะเต็มที่มากเลยนะ งั้นพวกเรามาพักกันก่อนดีกว่านะนายทำได้ดีมากมาแปะมือกันหน่อยโอ้ฉันว่าฉันรู้ปัญหาแล้วล่ะแป๊บนึงนะฉันเอาของมาให้นายด้วยนี่แหละรองเท้าสุดพิเศษของฉันไหนลองหน่อยสิ ดูดีมีสไตล์มากตอนนี้พวกเราไปเล่นกันต่อดีกว่านะนี่แหละด่านต่อไปของพวกเราแบบนี้มันคงจะไม่ลื่นแล้วล่ะ ท่าทางเขาจะหยุดไม่อยู่แล้วนะ เขาแข็งแรงมากเลย ทำไมไม่มีใครสนใจแจ็คกี้เลยนะ นี่เพื่อนรักทำไมนายดูเศร้าจังเลยอะ โอ้จริงด้วยอาหารของนายหมดแล้วนี่นา คราวหลังมันจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วล่ะ งั้นฉันยกปุ่มนี้ให้นายก็แล้วกันนะเพียงแค่นายกดฉันก็จะรีบมาเลยล่ะ ถ้ามีอุปกรณ์แบบนี้ทุกอย่างต้องง่ายขึ้นบ้างแน่นอน แบบนี้แจ็คกี้คงจะสนุกมากเลยล่ะนะถ้าทางอลิสคงจะต้องช่วยเขาแล้วนะฉันมาแล้วล่ะเพื่อนรัก เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าอลิสเธอจะไม่ได้พักเลยล่ะ แบบนี้เธอคงจะยุ่งมากเลยนะ อาหารมาส่งแล้วล่ะกินให้อร่อยนะจ๊ะ แบบนี้เธอคงไม่ได้พักหรอกนะ จริงจังปะเนี่ยหมดอีกแล้วเหรอพอกันทีแจ็คกี้ฉันว่านายพอได้แล้วล่ะนะแบบนี้พอหรือยังล่ะจ๊ะ งั้นฉันขอยึดปุ่มไปเลยก็แล้วกันนะทำไมเธอต้องจริงจังแบบนั้นด้วยนะ พวกเรากลับถึงบ้านกันแล้วล่ะพวกทำตัวตามสบายเลยนะ นี่เงียบๆหน่อยสิ ทำไมนายต้องวิ่งแบบนั้นด้วยล่ะนี่มันดอกไม้ของฉันนี่นาใจเย็นๆหน่อยนะเดี๋ยวเราต้องหางานอดิเรกให้กับออสตินหน่อยแล้วล่ะพรมผืนนี้น่าจะช่วยได้นะ เดี๋ยวเราต้องจัดการกับมันหน่อยแล้วล่ะ แล้วเราก็ต้องเอาอาหารไปซ่อนไว้แบบนี้ด้วย โอเคมาได้เลยนะ สุดท้ายเขาก็เงียบสักที ท่าทางน้องหมาของพวกเราจะชอบมันมากเลยนะ ตอนนี้เขาคงจะเงียบแล้วล่ะ เร็วเข้านายต้องทำได้แน่ เงียบไปเลยฉันเชื่อในตัวนายนะ ตอนนี้ฉันหิวน้ำแล้วล่ะ กลับมาแล้วเหรอเนี่ย นายก็หิวน้ำเหมือนกันเหรอโชคดีนะเนี่ยที่ฉันเอาถ้วยแบบนี้มานี่เป็นอุปกรณ์ที่คุณจะต้องพกติดตัวเสมอเลยนะเพียงแค่คุณกลับด้านแบบนี้สัตว์เลี้ยงของคุณก็จะมีที่กินน้ำแล้วนี่มันมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมล่ะงั้นเรามาเล่นกันต่อดีกว่านะ การให้น้องแมวมานั่งตักแบบนี้เป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะ แต่ดูเหมือนว่ากี้จะไม่ค่อยชอบอะไรสักเท่าไหร่อะนะ แจ็คกี้ นายเป็นอะไรเหรอ นายไปไหนมาเนี่ย ยังไงนายก็หนีฉันไม่พ้นหรอกนะแจ็คกี้ เดี๋ยวเราต้องจัดการขนของนายหน่อยแล้วไหมล่ะ พวกเราไม่จำเป็นต้องไปอาบน้ำหรอกนะ เราต้องใช้แชมพูซักแห้งแบบนี้ มันเหมาะกับคนไม่ชอบอาบน้ำมากเลย ตอนนี้เราต้องมาแปรงขนให้นายหน่อยแล้วล่ะ ไม่มีน้องแมวตัวไหนปฏิเสธการนวดแบบนี้ได้หรอกนะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวเราต้องจัดการขนแบบนี้หน่อยแล้วล่ะ พวกเราต้องตัดขนของนายออกหน่อยแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้นายดูดีสุดๆไปเลยนะเนี่ย นายน่าจะลองไปเดินแคทวอล์กดูนะ